ครับผมเพื่อนๆครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าของ Yamaha Spark 115i ง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนหลอดไฟท้ายไปในคลิปที่ผ่านมาคลิปนี้จะมาทำการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับคลิปหน้านะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการแก้ไขปัญหานะครับไฟเกียร์ไม่ติดนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับ YouTube ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ ก็เมื่อเราพูดถึงนะครับ การเปลี่ยนหลอดไฟหน้าของ Yamaha Spark 115i นะครับYamaha Spark 115i นะครับในรถรุ่นนี้ก็จะเป็นน็อตพลาสติกจำนวน 4 ตัวนะครับอยู่บริเวณด้านบนของฝาครอบแฮนด์นะครับแล้วก็อยู่บริเวณใต้แฮนด์นะครับนี่นะครับทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาเลยนะครับแล้วก็จะเป็นน็อตสกรูเกลียวปล่อยหรือว่าน็อตเหล็กนะครับอีก2ตัวบริเวณด้านข้างคอรถซ้ายขวานั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับในเมื่อน็อตมันหายไปแล้วเหลือสกรูพลาสติกจำนวน4ตัวตรงนี้บริเวณใต้แฮนด์ซ้ายขวา นะครับแล้วก็บริเวณ ด้านบนเรือนไม้นะครับ2ตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั้นนะครับ ในการที่เราจะทำการถอดนะครับน็อตพลาสติกพวกนี้นะครับก็ถือว่าถอดยากมากเลยนะครับยิ่งเป็นรถเก่าผ่านการถอดมาอย่างโชคโชนแล้วนะครับถือว่าถอดยากมากๆนะครับทั้งนะครับปัญหานะครับก็คือ เหลี่ยมบนหัวน็อตมันหายไปแล้วนะครับมันบ่มีเหลี่ยมแล้วพี่น้องนะครับผ่านมาหลายมือแล้วนะครับรวมไปจนถึงนะครับเกลียวนะครับที่เราจะหมุนน็อตขึ้นมาเนี่ยนะครับเกลียวมันรูดมันเสียนะครับแต่ว่าการที่เราจะทำการถอดด้านบนเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับถอดได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าการที่เราจะถอดน็อตนะครับบริเวณใต้แฮนด์นั่นแหละนะครับมันเป็นตัวปัญหาเลยนะครับสำหรับการถอดน็อตพลาสติกพวกนี้นะครับเอานะครับการที่เราจะถอดนั้นนะครับอาจจะถอดยากนะครับถอดง่ายเดี๋ยวมีวิธีการถอดมาแนะนำนะครับเพื่อนๆถ้าเราทำการถอดแล้วมันไม่ยอมหมุนมันไม่ยอมขึ้นมาตามไขควงเราขันนะครับเอานะครับตัวนี้นะครับสามารถถอดได้อย่างง่ายๆเลยก็คือมือเบาๆนะครับ มือเบาๆใช้ไขควงหมุนขึ้นมาแบบมือเบาๆไม่ต้องไปทิ้งน้ำหนักลงไปนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงออกแบบนี้ นะครับสำหรับน็อตพลาสติกตัวนี้นะครับ นี่นะครับเวลาเราถอดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เวลาใส่เข้าไปก็สวมลงไปกรึบกรับโหลดพี่น้องนะครับเอานะครับข้างนี้ถอดง่ายนะครับเดี๋ยวเราไปทำการถอดด้านซ้ายนะครับอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับ ด้านซ้ายนี้นะครับผมจะสาธิตวิธีการถอดเมื่อนะครับเราคลายน็อตแล้วน็อตไม่หมุนตามนะครับน็อตไม่หมุนขึ้นมาตามไขควงของเรานะครับด้านซ้ายนี่แหละนะครับหรือนะครับบางทีนะครับเกลียวมันเสียนะครับมันหมุนไม่ขึ้นมาหัวน็อตมันรูดนะครับมันก็จะมีวิธีการแก้ไข นิดๆหน่อยๆมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วนะครับโอ้ยถอดบ่ออกครับพี่น้องกลางคืนพร้อมพี่น้องนะครับ ถอดไม่ออกไม่ว่านะผมเคยเจอนะครับซื้อหลอดไฟไหมผมเนี่ยไหมผมใส่เนี่ยรุ่นนี้แหละ นะครับพอผมใส่เข้าไปแล้วนะครับซื้อหลอดไฟก็ซื้อมาให้ผมนะครับมาก็มากลางคืนทีนี้ซ่อมไปแล้วไม่จ่ายค่าแรงผมเลยก็มีนะครับเอานะครับขับรถหนีเลยนะครับผมก็ยังเจอนะเอานะครับในเมื่อเราเจอปัญหานะครับแบบนี้นะครับหมุนแล้วมันไม่ยอมขึ้นมานะครับถอดแล้วไม่ออก นะครับ ถอดแล้วไม่ออกอุปกรณ์ที่เราจะใช้นั่นก็คือไขควงกับ ใบคัตเตอร์นั่นเองนะครับเราใบคัตเตอร์จิ้มลงไปนะครับแล้วก็หมุนแล้วก็งัดขึ้นมาหมุนแล้วก็งัดขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ขึ้นมาแล้วครับพี่น้องนี่ก็คือเทคนิคในการถอดน็อตพลาสติกนะครับในกรณีที่เกลียวมันรูดเกลียวมันเสียแล้วก็หัวเหลี่ยมข้างบนมันเสียนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราจะจิ้มลงไปแล้วก็หมุนนะครับหมุนแล้วก็งัดขึ้นมาเลยแบบนี้นะครับน็อตตัวน็อตพลาสติกแบบนี้จะมีอยู่4ตัวนะครับ สำหรับสปาร์ค 115i ด้านบน2ตัวใต้แฮนด์อีก2ตัวนะครับไอ้ด้านบนนี่ถอดไม่ยากหรอกนะครับต่อให้เกลียวเสียหัวรูดก็ยังถอดได้แต่ด้านล่างนี่สินะครับต่อให้หัวน็อตดีแค่ไหนนะครับน้ำหนักมือของเรากดเข้าไปนี่มันไม่ยอมคลายออกมาแน่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับอันนี้ก็ แนะนำวิธีการถอดน็อตไปแล้วนะครับในเคสนี้ผมได้ทำการถอดน็อตออกไปทั้งหมดแล้วทีนี้ก็ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาทำการถอดนะครับ ไฟหน้านะครับเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับนี่นะครับดึงออกมาเลยดึงด้านล่างออกมาก่อนเลยนะครับพอดึงด้านล่างออกมาเสร็จก็ง้างด้านบนออกมาเลยนะครับอันนี้หลวมแล้วพี่น้องถอดมาหลายมือแล้วนะครับทีนี้ถ้าเราดึงแรงๆนะครับนี่แจ็คไฟมันก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้พอ เราถอดโคมไฟหน้าออกมาอย่างนี้นะครับถอดออกมาแบบนี้แล้วพี่น้องนะครับ เฮ็ดจังใดต่อบัดทีนี้นะครับดึงฝาดึงยางพลาสติกดึงยางตรงนี้ออกก่อนนะครับยางบอกคักๆว่ายางยังว่ายางพลาสติกอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> นะครับดึงฝาครอบยางออกยางกันฝุ่นนะครับยางกันฝุ่นกันน้ำถอดออกมาเลยนะครับทีนี้เมื่อเราทำการถอดออกมาแล้วนะครับเอาหลอดไฟหน้าออกจังใดล่ะพี่น้องบัดที่นี่แม่นบ่ล่ะนะครับในรถรุ่นนี้การที่เราจะทำการถอดหลอดไฟหน้ามันไม่เหมือนค่ายอื่นนะ ถ้าเป็นค่ายอื่นนะครับเราจะกดฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับมันจะมีฝั่งด้านบนเนี่ยนะครับเหล็กนะครับเหล็กสแตนเลสเนี่ยฝั่งด้านนี้โดยปกติเรากดลงไปแล้วมันก็จะหลุดออกนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ในรถรุ่นนี้กดให้ตายมันก็ไม่ยอมหลุดมันก็ไม่ยอมเด้งนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นในรถรุ่นนี้เขาไม่ได้ให้เรากดตรงนั้นนะครับในรถรุ่นนี้นะครับเขาให้เราทำการคลายสกรูหัวแฉกนะครับสกรูหัวแฉกที่เพื่อนๆเห็นเมื่อตะกี้นี้นะครับนี่นะครับคลายสกรูตรงนี้ออกเลยนะครับ เราถึงจะถอดหลอดไฟหน้าได้เด้อ นะครับทีนี้พอเราทำการถอดหลอดไฟหน้านี่แหละนะครับคลายสกรูตัวนี้ให้ระวังเรื่องนะครับสปริงนะครับเหล็กตัวนี้ที่เราถือตรงนี้มันเป็นสปริงนะครับถ้าคลายออกมาปั๊บมันหลุดครับมันจะ ดีดเด้งน็อตกับแหวนมันจะหายนะครับเพื่อนๆให้ระวังด้วยอ่ะนะครับพอเราทำการถอดออกมาก็นี่แหละนะครับหลอดไฟหน้าดำคือลื้อเลยนะครับหลอดไฟหน้าดำครับพี่น้องนะครับนี่แหละเหตุผลที่ลูกค้านะครับให้ผมทำการเปลี่ยนหลอดไฟหน้าก็เพราะว่า ไฟมันติดอยู่แต่ว่ามันไม่สว่างนะครับในขั้นตอนการถอดนั้นเมื่อกี้เพื่อนๆได้สังเกตไหมว่า ขั้วหลอดไฟนะครับเขี้ยวหลอดไฟนะครับมันจะมีอยู่3เขี้ยวนะครับมีเขี้ยวใหญ่1เขี้ยวเขี้ยวเล็ก2เขี้ยวนะครับเวลาใส่หลอดไฟก็ใส่ให้ตรงตำแหน่งด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆใส่บ่ถือมันบ่ลงหรอกพี่น้องนะครับ <laughs> นะครับใส่บ่ถือบ่ลงแน่นอนนะครับอันนี้เป็นหลอดไฟของใหม่นะครับเพื่อนๆที่ผม จะนำมาใส่ในรถคันนี้นะครับเมื่อพูดถึงหลอดไฟ3ขาลักษณะแบบนี้ราคามีตั้งแต่หลัก10ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆหลัก10หลักร้อยกว่าแล้วก็หลัก300นะครับ ก็นะครับไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ขอระบุยี่ห้อนะครับผมก็บอกว่าผมซื้อยี่ห้อใดมาใส่เนี่ยนะครับหลอดไฟราคาหลัก10ก็ใช้อยู่ประมาณ2เดือน นะครับหลักร้อยก็อายุ ยาวนานขึ้นไปหน่อยนะครับถ้าเป็นของแท้หลัก300ก็นะครับ ใช้งานข้ามปีกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อพูดถึงเรื่องความทนทานทีนี้หลอดไฟมันมี2แบบหลอดเล็กกับหลอดใหญ่สามารถใส่ร่วมกันได้เลยเด้อ นะครับเพื่อนๆเอานะครับทีนี้ นะครับเมื่อพูดถึงการใส่การประกอบนะครับ เมื่อถึงพูดถึงการใส่การประกอบของหลอดไฟก่อนที่เราจะทำการใส่ก่อนที่เราจะทำการประกอบให้ดูด้วยนะครับว่าเขากำกับมาอยู่ที่12โวลต์35วัตต์ทับ35วัตต์เด้อพี่น้องนะครับอย่าไปเอาของรถยนต์มาใส่เด็ดขาดเด้อ ถ้าเอาของรถยนต์มาใส่รถยนต์มัน55ทับ65นะครับเพื่อนๆนะครับอันนั้นถ้าเรามาใส่ปั๊บไฟไม่ชาร์จหรือว่าไฟชาร์จไม่พอทันทีนะครับเพื่อนๆดีไม่ดีแล้วหลอดไฟมันร้อนโคมไฟหน้ามันจะเปื่อยโคมไฟหน้าจะหมองโคมไฟหน้าจะละลายนะครับฝากไว้ด้วยนะครับอย่าเห็นแก่ของถูกนะครับอย่าไปเอาของรถยนต์มาใส่นะ ทีนี้นะครับเมื่อเราใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับมองจากด้านนี้มันก็ใสแจ๋วอยู่แล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างรถให้เพื่อนเด้อนะครับเพราะว่ารอประกอบชุดคลัตช์ก่อนถึงจะทำการล้างนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เราก็เปลี่ยนแค่หลอดไฟหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่องไฟเกียร์ไม่ติดนะครับเพื่อนๆเอานะครับทีนี้พอเราใส่เข้าไปนะครับใส่ดูดีๆนะครับมันจะมีเขี้ยวเล็กเขี้ยวใหญ่อยู่อย่างนี้ นะครับ ตรงแป้นนะครับเพื่อนๆตรงแป้นหลอดไฟนะครับอันนี้มันยังไงล่ะครับเพื่อนๆผมถือนะฮะ ผมถือนะครับถือมันก็เลยส่ายไปส่ายมาขออภัยด้วยภาพอาจจะไม่ชัดเจนนะ นี่เวลาประกอบนะครับเราก็จะประกอบแบบนี้นะครับสำหรับตัวล็อกหลอดไฟนะครับแล้วเราก็จะเอาน็อตมาขันลงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เห็นไหมก็ไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับเพื่อนๆเอาในคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับในคลิปหน้านะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปทำการไล่ตรวจเช็คนะครับว่าทำไมนะครับไฟเกียร์ถึงไม่ติดนะครับสำหรับรถรุ่นนี้อาการไฟเกียร์ไม่ติดนั้นเป็นโรคประจำตัวของเขาเลยสำหรับ Spark 115i นะครับสำหรับท่านใดอยากจะเปลี่ยนไฟเรือนไมล์ไฟเกียร์ไฟอะไรต่างๆนะครับเราถอดไฟหน้าออกมาแบบนี้นะครับเราก็สามารถดึงขั้วไฟออกมาแล้วก็เอาหลอดไฟมาเปลี่ยนแล้วก็ดันเก็บกลับเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรนะครับหลอดไฟเรือนไมล์ส่วนมากจะอยู่ที่ 1.7 วัตต์นะครับเพื่อนๆ 1.7 วัตต์ซะส่วนมากนะ นะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก็เอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับการแก้ไขปัญหาไฟเกียร์ไม่ติดครับเพื่อนๆ